ใส่ชุดนี้ ชุดนี้ อันนี้ อันนี้พี่จุ๋มเอง นี่ชุดนี้สมัครแอร์ค่ะ ตลกปะ อันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นตัวเองสุดๆ แล้วถามว่ากรรมการเห็นอะไรจากพี่ เห็นไหมสังเกตไหมว่าพี่ไม่ได้ใส่ชุด ถ้าเกิดสมมติเราไป search ในอินเทอร์เน็ตชุดสมัครแอร์มันจะไม่ใช่ลักษณะนี้เลย คนที่แต่งหน้าทำผมแอร์ก็จะไม่ใช่แบบนี้เลย เห็นปะ อันนี้พี่แต่งหน้าทำผมเองไปสมัครนะคะ แต่งตัวอะไรทุกอย่างทำเองหมดเลยนะ เนี่ยคือสิ่งที่พี่พยายามจะบอกว่า หาสไตล์ของตัวเอง แม้แต่ในเรื่องของการแต่งหน้าทำผม เวลาเรา search ในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ เราหาดูให้เป็น reference ของเราได้นะ แต่ว่าเราควรที่จะแบบใส่ความเป็นตัวของตัวเองเข้าไปทำยังไงก็ได้ที่ให้กรรมการเขาเห็นว่าเฮ้ยคนนี้แบบว่ามันมีตัวตนของตัวเองออกมา อย่างลักษณะพี่อย่างเงี้ยพอพี่ไปปุ๊บพี่ต่างจากคนอื่นๆเลย พี่เป็นคนเดียวที่ใส่ชุดลายนี้แบบเนี้ย ทำผมแบบนี้อย่างเงี้ย พี่คิดว่ามันเลยทำให้กรรมการจำพี่ได้ แล้วมันบวกกับความที่โอเค skill เราได้ถูกไหมเราไปทัศนคติที่แบบว่าบวก เรามีพลังงานบวกเราไปให้กับสายการบิน ฉันเห็นตัวเองไปทำงานให้เธออะและเนี่ยคือตัวตนของฉันมันออกมาจากการแต่งตัว ฉันเลือกชุดของฉันเอง ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ใช่ทรงแอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย แต่เขาเห็น potential